เอาละค่ะวันนี้นะคะ เจ๊สุนคนเบิกฟ้านะคะ แห่งเพจดีไซน์หนึ่งเก้าแปดสาม เอส กิโลเดินนะคะ ก็ เออแรงภาษาบานเกิดดีว่านะที่ขาแรงกลางแรงไม่ค่อยชับนะคะอ่ะ สำหรับผู้หญิงนะคะที่ว่ามากางเปลคนเดียว กลาง ธรรมชาติกลางป่ากลางเขานะคะ ก็วันนี้นะคะก็จะมา เขาไม่เรียกว่าซ้อนนะคะเพราะนี่ก็คือครั้งแรกหนแรกของเจ๊ซุนเหมือนกันนะคะ ในการกางเปลมาแลกกันค่ะว่ามีอุปกรณ์อะไรมั่งนะคะ ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะคะ ค่ะ อ่ะ ทีสเต็ป อะไรนะเขาบอกว่าอ่ะอันนี้เปล อืม tarp tarp สมอสมอ ลิดไล ลิดไล tarp กางอะไรก่อนวะ tarp ก่อนก็แล้วกันนะ เพราะว่า มันก็ต้องมีหลังคาก่อนนะเนาะก่อนเพราะว่ากลัวว่าฝนที่ตกเนาะอ่ะโอเคเริ่มเลยค่ะ ลิดลาย tarp เดี๋ยวนะแกะก่อน
เริ่มจากไร
ไอ้แสงมันพันมามัวพันเนียนี่ทีรานนี่ ยังแบบสำเร็จรูปมาให้คนช่วยพันฮะช่วยคนแกะให้ หรือว่าต้องพาพัวมากัน ฮะ โอ้ เออเออเอา เราตากล้องมึงช่วยกูกันตะ
เริ่มจากสมอง
เออไหนอ่ะ อ่านี่ carabiner นะคะ carabiner <laughs> หรือว่าเจ้าบ้านเรียกห่วงนั่นแหละค่ะ <laughs> ห่วง อ่ะก่อนที่อีกางเปนะคะต้องมีเสาตอนใหม่ก่อนเสาหรือว่าตอนใหม่ถ้าไม่มีเสามึงก็กางเปไม่ได้นะคะ ตอนนี้พบแล้วสองตอนอ่ะโอเคมาเริ่มกันเลย อันนี้นะคะริ้วอ้าวไม่ใช่แล้วถ้าริ้วมันต้องตัดไปไกลๆ นี่นะคะเอาตามความสูง ลำบากนะแต่กองนะ โอ้ยหมดก็ย่างนี้เหรอโอ้ แต่มันลำบากกันเนี่ยเนี่ยโอ้ติดตะปูโอ้ยทำไม ไม่ทำไมอ้าย เอา โอเค นะคะ นี่นะคะ ห่วงนี่นะคะ carabiner <laughs> เดี๋ยวไปนะคะ แค่นั้นเองโอเค นะคะ มาคนเดียวนะคะ ถ้ามาคนเดียวก็ต้องลำบากนะคะ ในลิดไล่ tarp นะคะมันก็จะมีตัวนี้นะคะเขาเรียกว่า toggle toggle นะคะไม่ใช่มันก็เหมือนกับท็อกกันแหละเอออะแล้วก็เราก็ต้องหมุนแบบนี้นะคะให้มันล็อก อ่าให้มันล็อกแบบนี้นะคะพอไม่อย่างเนี่ยมันก็จะ เลื่อนไปเลื่อนมาเนาะอ่ะโอเคต่อค่ะ อ่ะต่อไปนะคะเราก็พันอีกทางนึง ให้สูงที่สุดได้แค่นี้ละค่ะพี่น้อง อันนี้นะคะ อ่า
แรงกันปะ
เราก็ต้องพันนะคะ ต้องดึงให้ตึงนะคะ อ่ะแล้วก็ที่นี้ให้ตึงที่สุด แล้วก็เราก็มาเกี่ยว จะเกี่ยวกี่รอบก็ได้ค่ะ เกี่ยวให้มัดทั้งเชือกก็ได้ ไม่ต้องมัดนะคะ อ่าได้ไหมตากล้องมือท้ายอย่างเดียวเลย บอกกูกัน
ได้ได้
โอเค <laughs> อ่ะโอเคเสร็จแล้วนะคะ ดิดไล่ ต่อไปนะคะ พูสิกนะคะ พูสิกมันจะมีอยู่สองทาง อ่ะเรามาเริ่มกันนะคะกลางหลังคาบ้านเราก็คือทาร์ป เออ อันนี้จริงๆมันอันแหลกนะคะของกูอันใหญ่อันนี้ ยืมเพื่อนมานะคะห้าไม้บ้านนอกค่ะบ้านๆ ใช้ได้ไม่ปลือนะนอนได้เอาเคี้ยวไปค่ะ อ่ะแซด ผู้หญิงที่ตัวสูงๆแบบกูก็ลำบากแบบนี้แล้วนะเจ๊ซุน อ่ะโอเค นี่นะคะก็สามารถที่จะเลื่อนได้นะ อ่า
แรงกันปะ
โอเคไหมคะหลังคาบาน ของเจซุน นี่ยังไม่เซ็ตนะคะอ่ะต่อไปนะคะทีสเต็ป
ทำพลื้อ
อืมเดี๋ยวนะ นี่ให้ไมค์ฟอนนี่ตอกดีแล้วนะที่กลางนับก่อนนะ เอามาแล้วค่ะ อันนี้นะคะเจซุนนะคะจะพันสองหลอบ <laughs> พันสองหลอบนะคะ
ไซส์ที่พันสองหรอ
เพราะว่าเชือกยาวค่ะใช่ไหม ใช่ไหมตากล้อง่
ใช
โอ้ยแต่ว่าเจซุนนะเป็นผู้หญิงที่มาคนเดียวนะคะลำบาก โอ้ย ถ้าต้นไม้ย้ายวันนี้ก็น่าจะลำบากนะคะเพราะเจซุนก็โอบไม่ถึงเจซุนตัวแหลก เลือกเลยค่ะ นี่นะคะ โอเคนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไปอีกทางนึงนะคะ ไม่ต้องงงกับสำเนียงเจซุนนะคะ ขอคนตานี่แหละคนหลันโนดเจซุนคนยาล่านะคะไม่รู้คนไหนกันแน่หรือว่าเป็นคนไม้ โอ้ยมดแดง กัดแข่งกัดข้า เดี๋ยวนะคะ แป๊บนึงนะคะ ต้องหลอบค่ะเหมือนเดิม อืมนั้น ผู้หญิงมาคนเดียวตัวแหลกๆนะคะ ต้องเข้าใจนะคะ ท่านผู้ชม จะพยายามทำให้ง่ายที่สุด <laughs> แต่กล้องไม่ช่วยกูกัน อย่าท้ายอย่างเดียวค่ะ อ่าโอเค ตากล้องนี่ ไม่น่าให้เบียร์นะ เนี่ย ไว้เลี้ยงกาแฟไม่เลี้ยงแล้วนะคะ ให้เจ๊ซุนทำคนเดียว อ่ะโอเค ดึงให้แน่นๆค่ะ อ่ะต่อไปนะคะ อันนี้เป็นน่าจะเป็นนางเอกของเรื่องเนาะหรือว่าพระเอกก็ไม่รู้นางเอกของกูเนี่ยค่ะเจ๊ซุน นะพระเอกก็คือผัวกูนั่นแหละแต่ไม่มานะคะ อ่ะเล ของเรา
อ่ะอันนี้อันนี้ยังไม่ต้องแกะ
อ๋อโอเค
อันนี้ยังไม่ต้องแกะเกี่ยวเลย
ยังไม่ต้องแกะใช่ไหม มึงแรงภาษาอะไรตากล้อง มึงคนไหน อ่ะโอเค แป๊บนะคะ <laughs> อันนี้คือคนแรกของเจซุนนะคะ ต้องเข้าใจด้วยนะคะ อันนี้สำหรับคนที่ว่าเพิ่งกางครั้งแรกก็จะเป็นแบบนี้ จะไม่รู้เรื่องนะคะ เกี่ยวตรงนี้ ได้ไหม
อืม
อ่ะ อุ้ยแบมอะไรตอม ทางนี้นะคะ มันแลเหมือนกับลำบากนะ แต่ว่าเอาจริงๆมันก็มันน่าจะไม่ได้ลำบากหรอกเพราะว่าทีหลังเขาก็เคลมมาแล้วนะคะ ว่ามันไม่ได้ลำบาก <laughs> แต่กูว่าลำบากจัง กางไม่ได้ก็ค่ายต่อนะคะจบ อ่ะนะคะ <laughs> นี่แหละค่ะ เจซุนจะต้องทำผือคะ ไม่ได้ใช่ไหมคะ ต้องไปแก้ทางนู้นใช่ไหมคะ อ่า
โอเค
เป็นไง เบอร์หนึ่ง
แกะก่อนปะ
ฮะ แต่เดี๋ยวไปแก้มาแล้วนะ นี่แหละค่ะ เขาเรียกว่าลองผิดลองถูกนะคะ ซื้อมาก็ไม่ได้ฮ้อนลองทำที่มัดกลางเลยนะฮ้นแดก อ่ะโอเคค่ะ เสร็จแล้วนะคะ สำหรับไม้ตากล้อง
เสร็จแล้ว
อันนี้นะคะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวเรามาลองนั่งกันค่ะ นั่งก่อนนะคะ ค่อยนอนนะคะ เวลานั่งนะคะ ที่รามบอกนะคะว่านั่งเบาๆ กูก็ไม่รู้เบาพื้นนะคะ ถ้าแบบนี้นะคะ รู้สึกว่า มันอาจจะ กว่ามันอีก เนี่ยค่ะ พื้นนี่ค่ะ ก็คือว่านนั่นแหละค่ะ ไม่ได้ติดพื้นนะคะ เราก็สามารถที่จะปรับได้นะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไปปรับกันก่อนนะคะ โอ้ยตากล้องไม่สวยกูกันค่ะ <laughs> ปรับนะคะ ว่านเจซุนติดนะคะ เพราะว่าเจซุนเนี่ย น้ำหนักก็ค่อนข้างอีมาก โอเค อ่า เอาสักแบบนี้ก็ได้นะคะ อ่ะมาลองแลกกันอีกทีนึงนะคะ อ่า ได้ค่ะ โอเคเลยนะคะ โอ้ สบายจริงๆเลย โอ้ย ซื้อว่าพาน พานไม้ตากล้อง
ห่าน
พานเนาะ เออนอนบาย เออใส่ได้ โอ้ยลอยลอยลอย ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ เสร็จแล้วค่ะ หลังคาบานของเรานะคะ มันก็ต้องเป็นจัวนะคะ เป็นสามเหลี่ยมนะ อ่ะ สมอตรงนี้นะคะ ถ้าหาไม้สมอก็ทำไม่ได้หลังคาบานนะคะ เอ๊ะเดี๋ยวนะ อ้าว ทำไมขอนทำเปลือนี่ อ่ะลูกพิน ช่วยได้ถ้าคุณมาคนเดียวนะคะ นี่นะคะ ตอกเลยค่ะ
เอียง
อ่ะโอเค ได้ไหม อ่ะ มา กางให้ขอบนะคะ ทางสีดาน กางให้ขอบทางสีดานนะคะ เวลานอนจะได้ไม่ต้องคิดว่าใครมาจับขา โอเค
แรงกันเอียง
นี่นะ ต้องเอียงนะคะ โอเคนะ เทสศูนย์ก็ถ้าไม่แรงเท่าไหร่นะคะ ในการต่ออ่ะไม่คว้างนะคะ สีดานก็พอ ไม่พลือนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้ก็ไม่ใช่ว่าคนจะ หน่อยนะ มีเพื่อนเยอะ ไม่ต้องกลัว มาคนเดียวได้นะคะ
เอียงผิด
อ้าวเอียงพิษเหรอ เอาไหมค่ะ ไม่ปลือ อันนี้เจ๊ซุนเพิ่งล่องพ้นแหลกจริงๆนะคะ ไม่ได้ฮก ไม่เชื่อถามตากองได้ หรือว่าถามคนขายเปลก็ได้นะคะ สุดท้าย <sighs> เอาจริงมันก็ไม่ได้ยากนะ เจ๊ซุนว่ามันก็ไม่ได้ยากนะ สำหรับคนที่เริ่มต้นแล้วก็มาคนเดียวนะคะ ก็สามารถที่จะกางได้ เรียบร้อยค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะ เราก็คือส่วนมากเนี่ย เราก็จะปิดไว้นะคะ ก็ให้เขียวไว้ตรงนี้ จริงๆเราก็ต้องน่าจะต้องมีตัวเขียวหรือว่าพาราไบเนอร์ก็ได้นะคะ แต่ว่าเจ๊ซุนห้าไม้นะคะ ห้าไม้ ห้าไม้ทำผลือคะ ห้าเชือกค่ะ ห้าเชือกมัดเอานะคะ ต่อเจ๊ซุนไม่มัดค่ะ ปล่อยแบบนี้เลยค่ะ เปิดโซ่ โอเคค่ะ สำหรับผู้หญิงที่มาคนเดียวนะคะ ไม่ต้องกลัวค่ะ ถ้ากลัวว่าจะมืดตอนคืน ไฟฉายนะคะ ไม่จำเป็นต้องไฟแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าเจ๊ซุนเอาไว้คาดหัวเวลาไปเยี่ยวตอนกลางคืนนะคะ อ่ะ ข้างในเปลนะคะ มีที่แขวนให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็อันนี้ อ้าว พลัด อ้าย ปลัดนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นช่องที่ว่าเอามาใส่ของได้ นะคะ แล้วเปลก็ไม่ต้องกลัวหายนะคะ มีชื่อค่ะ นี่เจ๊สุนชื่อน้องทรายคนสวยนะคะ มีชื่อเรียบร้อยค่ะ ค่ะก็สำหรับ เปลนะคะ ก็ไม่ได้ยากเหมือนกับที่เจ๊สุนคิด หรือว่าอาจจะแบบที่ทุกคนคิดนะคะ เจ๊สุนแนะนำนะคะ ถ้าสมมติว่าไม่ไม่ฮ้อนได้ลองนะ ไม่ฮ้อนได้นอนเปลเนี่ย แล้วก็ไม่อยากจะกลัวว่าเออถ้าเสียเบี้ยมากๆแล้วก็ต้องแบบเออฉันจะชอบไหมหรือว่าไม่ชอบลองชุด starter นะคะ ชุด starter เนี่ยก็จะมีอุปกรณ์ครบทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ ก็ไปซื้อได้นะคะที่ร้าน Keith อันตรายแฮมม็อกค่ะ